สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อ่า โอเคฮะ ก็ มาเริ่มแล้วกันนะฮะ คือ คือตอนนี้นะครับ เริ่มมีรายงานนะครับ เข้ามานะครับว่า เอ่อ น้ำบาดาลของทางในโซนของ ภาคเหนือนะครับ แล้วก็น้ำบาดาลในโซนของ เอ่อ ภาค กลางนะครับ ตะวันตกถึงกลางนี่นะฮะ เราเริ่มมีปัญหาแล้วนะฮะ เริ่ม เริ่มมีสัญญาณว่า จะไม่พอนะครับเพื่อนๆฮะ นะครับ คือที่มาเล่าสู่กันฟังเพราะว่า จากที่ป้อมซังได้เข้าไปสำรวจนะฮะ ในส่วนของน้ำบาดาลนะฮะในบางจุดนะครับ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุทัยธานีนะฮะ ในส่วนของ สุพรรณบุรีบางจุดนะครับ เรามีปัญหาว่าบางจุดเองเนี่ยน้ำบาดาลลดลงนะฮะ ก็ประมาณสัก อยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเซนติเมตรละนะครับนะครับ นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีลดลงอยู่ประมาณ สิบห้าเซนนะครับ วันนี้ก็ยี่สิบเซนติเมตร ดังนั้นมันมีสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ ในการ ในการทำข้าวโพดของเราเองนะครับเพื่อนๆฮะ ดังนั้นเพื่อนๆลองไปดูในส่วนของ ในไร่ของตัวเองในบ่อตัวเองดูแล้วลองเก็บสถิติ ดูนะครับว่า เออน้ำบาดาลของเราเองมันลดลงหรือเปล่านะครับนะฮะอย่าไปรอให้เอ่อ ให้คล้ายๆว่าเวลาเราดูดขึ้นมาแล้วจะมีลมขึ้นมาอะไรเงี้ยอย่าไปรอให้ลม มันเตือนเราก่อนนะฮะความหมายก็คือมันปอดปอดปอดออกมาก่อนอย่างเงี้ยมันไม่ทันการนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราวัด ระดับน้ำเป็นระยะระยะ นะครับก็จะส่งผลดีว่าถ้าเกิดมันเกิด เหตุการณ์ ไม่คาดคิดขึ้นมาเนี่ยเราจะได้เตรียมการได้ทันนะครับนะฮะ จะเจาะบ่อจะเจาะบ่อเพิ่มหรือจะหาแหล่งน้ำเข้ามาช่วยหรือจะต่อท่อจากบ่ออื่นเข้ามาช่วยอะไรประมาณนี้นะฮะก็ ก็ ก็เป็นการ เตือนกันก่อนนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมันไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ทั้งๆที่ก็มีสัญญาณมาหลายๆช่องทางว่า มันน่าจะเกิดลานิญานะครับคำว่าลานิญาก็คือเป็นปรากฏการณ์ลานิญา คือลานิญานะฮะ จำสั้นๆก็คือน้ำเยอะเนาะ นะครับน้ำเยอะ ดังนั้นเราก็ยังไม่มีสัญญาณได้ชัดเจนเลยครับว่าไอ้ตัวปรากฏการณ์ลานิญาตรงนี้น้ำมันจะเยอะจริงหรือเปล่านะครับ นะแต่ดังดังนั้นเนี่ย เรามาดูของบ่อบาดาลของเราก่อนว่ามันมีอาการผิดปกติหรือเปล่านะครับเพื่อนครับ นะฮะ ป้อมซังให้ดูภาพสไลด์ข้างหน้าเนาะอันนี้เป็นภาพสไลด์ที่ป้อมซังนั้นได้เก็บภาพมานะฮะครั้นเมื่อเอ่อ มีสภาพ ความสมบูรณ์ของน้ำค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะก็สามารถที่จะ ให้น้ำปล่อยตามร่องได้นะครับ นะฮะแต่เดี๋ยวนี้เองเนี่ยมันไม่สามารถทำแบบนี้ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันถือว่า ในความคิดส่วนตัวของป้อมซังเนาะมันถือว่า เราใช้น้ำ สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะครับ นะครับทำให้ หลายๆหน่วยงานเนาะรณรงค์ในส่วนของการ ประหยัดน้ำนะครับรณรงค์ในส่วนของการปลูกพืชอายุสั้น อะไรประมาณนี้นะครับนะฮะข้าวโพดนะครับหวานข้าวโพดฝักสดนะครับหรือแม้แต่เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อายุสั้นเลยประมาณนี้มันมีพันธุ์บางพันธุ์ที่อายุสั้นเนาะ ก็ถูกนำมานะครับ มาส่งเสริมนะครับเมื่อหลายๆปีที่ผ่านมานะครับนะ ดังนั้นเนี่ย ทำให้ สองสาม ปีที่ผ่านมานั้นเราไม่ค่อยได้เห็น ในส่วนของ น้ำลาดน้ำปล่อยร่องแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ นะครับ นะ ดังนั้นเนี่ยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมที่ผ่านมาป้อมซังจะเน้นในเรื่องของ น้ำหยดซะมากกว่านะครับนะฮะ น้ำหยดที่ป้อมซังใช้เนี่ยนะมันก็มีหลากหลายเหมือนกันนะฮะจะเป็นทั้งน้ำหยดที่ อ๋อ เราเรียกว่าอะไรนะใช้ท่อเมนระดับสอง สองนิ้วครึ่งท่อเมนระดับสองนิ้วก็ขึ้นอยู่กับแรงดันน้ำนะครับ นะฮะว่าเราสามารถที่จะดันน้ำมากน้อยแค่ไหนแต่ยังไงก็ตามทุกๆแปลงก็ใช้น้ำหยดทั้งหมดเลย นะครับอย่างที่หลายๆคนคงทราบกันดีนะครับว่าสาเหตุที่ป้อมซังใช้น้ำหยดก็เพราะว่าหนึ่งก็คือไม่มั่นใจในเรื่องของปริมาณน้ำบาดาล นะครับการใช้น้ำหยดตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือน การใช้น้ำน้อยเนาะแต่ว่าป้อมซังก็จะ สต็อกน้ำนะครับนะฮะสต็อกน้ำบ่อน้ำบาดาลไว้นะครับ จาก submerse นะครับดึงขึ้นมาพักไว้ในบ่อนะครับบ่อนี้ก็อยู่ประมาณเกือบงานนะฮะ นะครับเกือบงานนะจะสต็อกน้ำไว้ นะครับนะเสร็จแล้วนะครับพอสต็อกน้ำไว้ปั๊บเนี่ยก็สามารถที่จะ ให้น้ำ น้ำหยดอย่างสบายใจเพราะว่าน้ำหยดเราใช้ ปริมาณน้อยและข้าวโพดเองเนี่ยใช้น้ำแค่ประมาณ อ๋อ ไม่เยอะหกร้อย เราเรียกว่าหกร้อยลิตรแล้วกันเนาะตอนฤดูกาลทั้งหมดนะครับนั้นใช้น้ำไม่เยอะนะครับแต่เป็นพืชอื่นนี้ไม่ทราบเหมือนกันแล้วข้อดีของในส่วนของน้ำหยดเองก็ตามเนี่ยเราคงรู้กันดี นอกจากที่จะ ให้น้ำปกติแล้วเนี่ยมันยังสามารถที่จะติดตั้งตัวผสมปุ๋ยแล้วก็ปล่อยปุ๋ยไปทางน้ำได้เช่นกัน นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการประหยัดต้นทุนในรูปแบบหนึ่งหลายๆคนบอกว่า ไอ้ตัวปุ๋ยที่จะมาเป็นปุ๋ยละลายน้ำเร็วปุ๋ยไปทางสายน้ำหยดนั้นเนี่ยมันราคาสูงอะไรประมาณนี้นะครับนะยูเรียสูงไหมครับก็ไม่ใช่ สิบ อ่า สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งถุงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ สูงไหมครับ ก็ไม่ใช่นะฮะ นะครับ ถึงแม้จะเป็นปุ๋ยเฉพาะทางอย่างเช่น ยี่สิบ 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 ก็ตาม นะฮะ หรือจะเป็น ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสี่ หรือจะเป็น ศูนย์ สิบสาม ศูนย์ สี่ หก ก็ตามเนี่ย ที่เป็นปุ๋ยละลายน้ำเร็วนะฮะ ถ้าเราไปคำนวณต่อกิโลกรัมที่ใช้นะครับ มันก็ไม่ได้แพงนะฮะ ลองกลับไปคำนวณดูเนาะ นะครับ นะดังนั้นเนี่ยสำคัญมันอยู่ที่ การนำไปใช้มากกว่านะครับ เพราะการ การใช้ การผสมปุ๋ยนะครับ แล้วก็ปล่อยไปทางน้ำหยดเนี่ยแน่นอนครับ มันเป็นเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าคนงาน นะฮะ เราไม่ต้องไปไปโรยตามโคนนะฮะ เราแค่ผสมเข้าไปในถังสองลิตรนะครับ ซึ่งซึ่งป้อมซังก็พยายาม ทำไปในคลิปวิดีโอของป้อมซังเกษตรสร้างชีวิตหลายๆคลิปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook แล้วก็ YouTube เนาะนะครับ ลองไปดูนะครับ การผสมปุ๋ยนะการให้ปุ๋ยทางน้ำอะไรประมาณนี้นะ ไม่ได้ยุ่งยากครับ ให้ง่ายนะฮะนะครับ แล้วก็ต้นค่อนข้างจะใหญ่โตเหมือนกันนะครับนะทุกๆแปลงก็จะใช้ปุ๋ย ทางน้ำทั้งหมดเลยนะครับนะแต่เพื่อนๆครับ การให้ปุ๋ยทางน้ำเนี่ยนะฮะ หลายๆคน นำไปปรับใช้นะฮะ บางคนดีก็ดีไปเนาะ บางคนไม่ได้ผลดีก็มีเยอะเหมือนกัน เหตุผลเพราะว่า เอ่อหลายๆคนใช้ปุ๋ยทางน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ป้อมซังไม่เห็นด้วยเนาะ นะครับ นะครับสำหรับป้อมซังเองเนี่ยเราทำข้าวโพดเข้ามานานเนี่ยนะ ก็ยังต้องใช้รองพื้นอยู่นะครับ รองพื้นตัว สิบห้า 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 เนาะ ห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ป้อมซังก็ยังคงรองพื้นอยู่ แต่ที่ในการรองพื้นมันมีอยู่สอง สองอย่างก็คือแบบหว่านไปเลยนะครับ บนผิวดิน กับการฝังปุ๋ยใต้ดินนะครับ แต่ตัวป้อมซังเองเนี่ยเราฝังปุ๋ยใต้ดินนะครับนะเพราะมองว่าเราโรยไปบนผิวดินแล้วเนี่ยหนึ่งก็คือมันมีโอกาสที่จะโดนความร้อนแสงอาทิตย์นะฮะแล้วก็ทำให้ มันระเหิดระเหยนะครับธาตุอาหารระเหิดระเหยไปได้สูญเสียเปล่าประโยชน์นะครับ นะฮะแล้วบวกกับว่าปุ๋ยที่เราหว่านไปเนี่ยมันก็จะเป็นอาหารของ หญ้าด้วยอาหารของวัชพืชด้วยเช่นกันมันจะทำให้หญ้านั้นเจริญงอกงามได้ดีนะครับก็เป็นภาระในตอนตอนที่เราต้องคุมและฆ่าหญ้าอีกนะครับนะอันนี้ก็เป็น ข้อดีนะฮะที่ ที่ที่ฝังปุ๋ยใต้ดินนะครับนะ พอฝังปุ๋ยใต้ดินเสร็จปั๊บตอนนี้นะครับก็เราจะให้ระบบน้ำไปตามปกติ โดยปกติพ่อจางก็เล่าให้ฟังเนาะ นะการให้ให้ปุ๋ยแบบนี้นะจะให้อยู่ ด้วยกันประมาณสามครั้งด้วยกันนะครับ นะ นะไม่รวมปุ๋ยรองพื้นเนาะนะครับครั้งที่ หนึ่งนะก็คือประมาณยี่สิบวันป้อมตังก็จะใช้ตัวยูเรียนะ นะครับ นะครับประมาณยี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับ นะครับใส่ในถังซอยลิตรแล้วก็ใช้ตัว สูตร ยี่สิบ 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 นะครับ สาม กิโลกรัมถังต่อไร่ใส่ในถังสองลิตรนะฮะแล้วก็ใช้ตัวน้ำยาเร่งรากเป็นฮิวมิกต่างๆนะครับใส่เข้าไป หนึ่ง ลิตรนะครับ แล้วนำมาคนให้เข้ากันนะฮะเข้ากันเข้ากันเข้ากันคนนะฮะเราถึงจะนำไป จ้ำกับตัว ท่อในตัวปั๊มนะนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว submerse หรือจะมีเป็นตัว เราเรียกว่าปั๊มนะ นะ ซึ่งมันมีความแตกต่างกันวิธีการใช้เดี๋ยวเราพวกเราลองเข้าไปดูกันในคลิปวิดีโอเนาะที่ถ้าพูดตอนนี้มันจะยาวไปพอสมควร นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นหลักง่ายๆในการผสมปุ๋ยเข้าไปนะครับนะแต่หลายคนถามถามว่าบางทีมันเจออาการทั้งต้นเหลืองก็มีแล้วต้นเหี่ยวก็มีนะครับเพราะเหตุผลเพราะว่าพวกเราหลายๆคนไม่ได้ไม่ได้ให้น้ำก่อนไง นะปกติแล้วเนี่ยเราจะให้น้ำก่อน ประมาณสักชั่วโมงนึงนะให้น้ำก่อนสมมติว่า อ๋อ พรุ่งนี้จะให้ ปุ๋ยละฉะนั้นเย็นนี้ป้อมสั่งจะให้ไปสักชั่วโมงนึงนะ นะครับพรุ่งนี้ตอนเช้าตู่ก็ผสมปุ๋ยแล้วให้ไป ทางน้ำเนาะเพราะว่ามันจะทำให้ดินนั้น เราเรียกว่าอะไรดินนั้นมีความ มีความนุ่มนะฮะมีความที่จะเวลาปุ๋ยเข้าไปมันสามารถที่จะรากฝอยมันสามารถที่จะดูดนำไปใช้ได้เลย นะครับอะไรประมาณนี้นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆฮะนั้นได้ยินเสียงชัดไหมครับนะฮะสวัสดีครับ ถ้าชัดแล้ว ลองกด กดอะไรก็ได้นะเข้ามานิดนึงได้รู้ว่าเอ้ยผมสั่งคุยคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เป็นการแชร์ความรู้นะครับนะเพราะว่า ไม่ได้ไลฟ์นานนะถือว่าเป็นการแชร์ในส่วนของแอปพลิเคชันด้วยละกันนะครับ นะครับสวัสดีครับทุกๆคนนะเป็นไงกันบ้างนะ นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ที่อยากจะแชร์เพื่อนๆฟังก็คือเรื่องของหนอนเนาะปีนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าหนอนเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ หนอนเองเนี่ย ปกติแล้วก็จะขึ้นจะเข้าทำลายอยู่ประมาณ ต้น ประมาณสักห้าหกใบอะไรประมาณนี้เนาะเราก็จะเข้าทำลายอย่างหนักเลยเมื่อปีที่แล้วนะแต่ปีนี้นะครับเข้าทำลายน้อยมากนะครับแล้วก็ นะวันนี้ไปดูนะเข้าทำลายตอนอายุเยอะแล้ว อายุประมาณสักสี่สิบวันนะฮะก็หนอนก็เข้าทำลายเฉยเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีผลกระทบมากมายนักนะครับพ่นโปรแกรมปุ๋ยให้โปรแกรมยาฆ่าหนอนปกติไป นะครับจะไม่จะเป็นอีบาหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆที่ถนัดแต่ก็เอาอยู่ปีนี้เราเอาหนอนอยู่ นะครับเพื่อนนะเนาะเล่าให้ฟังนะครับ ก็สุดท้ายมาเราก็ต้องการได้ฝักที่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะอันนี้ก็เริ่มเห็นฝักนะอายุประมาณอยู่ที่ หกสิบห้าวัน หกสิบ หกสิบห้า วัน ก็จะเห็นผักฝักกันชัดเจนนะครับเมื่อนะ นะโอเคนะฮะวันนี้ก็มาทดสอบในส่วนของการไลฟ์สดมาทักทายกันนะฮะว่าเฮ้ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยป้อมซังก็จะพยายามที่จะ หาจังหวะช่วงเวลาที่จะมาพูดคุยกันในเรื่องของเทคนิคต่างๆนะครับในเรื่องของการ ปลูกข้าวโพดอย่างไรนะครับให้ผลผลิตสูงๆนะฮะไม่ว่าที่จะเป็น ในเรื่องของข้าวโพดฝักสดนะฮะไม่ว่าที่จะเป็นข้าวโพดเมล็ดพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดไร่ก็ตามเนี่ยเรามาแชร์กันนะเรามาแชร์ให้ความแชร์ความรู้กันซึ่งกันและกันเนาะนะครับก็ก็ ก็ประมาณนี้นะผมคิดว่าเราคุยกันนี่น่าจะพอสมควรกับเวลา นะฮะก็เอามาแชร์กันสั้นๆนะครับแล้วเดี๋ยวอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราไปเจอกันใน YouTube เนาะซึ่งป้อมซังเองก็พยายามที่จะ แชร์เทคนิคต่างๆผ่านในช่องของ Facebook ในช่วงในช่อง YouTube ด้วยเช่นกัน นะครับนะฮะมีอะไรดีๆยังไงไม่เก็บเอาไว้แน่นอนครับก็จะมาแชร์กันชัดเจนนะครับโอเคนะเดี๋ยววันนี้เราเอาแค่นี้กันก่อนแล้วเดี๋ยว วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็เดี๋ยวป้อมซังก็จะพยายามที่จะ มามาแชร์กันอีกอย่างอีกอีกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสวัสดีนะฮะนะฮะเต็มจอกันแล้ว <laughs> สวัสดีนะครับนะฮะ ก็ สวัสดีทุกๆคนนะฮะที่เข้ามากดถูกใจนะฮะนะครับ ที่เข้ามารับชมเนาะเพราะว่าไม่ได้เข้ามาทักทายกันค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเนาะนะครับมาอัปเดตสถานการณ์กันนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยข้าวโพดของเพื่อนๆเองเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนครับ นะฮะทักทายกันนะฮะสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ นะฮะ ที่นะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ตามเดี๋ยวเราไปเจอกันในไลฟ์หน้านะฮะทั้งในช่องทางของ YouTube ในช่องทางของ Facebook ครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ